เชิญท่านมานพก่อนครับ
กราบเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพ กระผมมานพคีรีภูวดลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอมีส่วนร่วมในการอภิปรายร่าง พระราชบัญญัติกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการในกระบวนการยุติธรรม ครับท่านประธานครับอย่างที่ท่านสมาชิกในห้องนี้ ได้อภิปรายแล้วนะครับความล่าช้าของกระบวนการยุติธรรมคือความอยุติธรรมซึ่งผมเข้าใจว่า ห้องนี้ไม่ได้ปฏิเสธและคนส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยกันว่ากระบวนการที่ล่าช้าคือความอยุติธรรม ท่านประธานครับ ผมคิดว่าวัตถุประสงค์ ในมาตราที่สี่ผมคิดว่าทุกฝ่ายเห็นด้วยกันว่า จะใช้ระยะเวลาที่มันสั้นรวดเร็ว และมีคุณภาพเนี่ยนำไปสู่การสร้างกระบวนการยุติธรรมกับพี่น้องประชาชนอย่างไร พี่น้องประชาชนถึงจะได้รับความเป็นธรรม ผมรอคอยนะครับผมเห็นด้วยนะครับกับการมี กฎหมายฉบับนี้เพียงแต่ว่าในเชิงเนื้อหาในเชิงกระบวนการเนี่ย มันจะส่งผลถึงข้อเท็จจริง ส่งผลถึงให้เกิดความยุติธรรมได้อย่างไรผมคิดว่านี้เป็นภารกิจของกรรมาธิการร่วมที่จะเกิดขึ้นนะครับ ท่านประธานครับกระบวนการยุติธรรมเนี่ยผมคิดว่าไม่ค่อยมีปัญหากับคนที่มีอำนาจกับคนที่มีฐานะทางเศรษฐกิจ กระบวนการยุติธรรมที่ผ่านมานี่ครับมันจะมีปัญหาและส่งผลกระทบกับพี่น้องประชาชนคนยากไร้คนชายขอบ คนที่ไม่มีสิทธิ ในทางการเมือง ในทางอำนาจในชั้นต่างๆของประเทศนี้นะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างอย่างนี้ครับท่านประธานครับ กรณีความยุติธรรมในประเด็นที่ดินป่าไม้ที่เกิดขึ้นใน ประเทศนี้นะครับ วันนี้พี่น้องประชาชน ที่อยู่อย่างผิดกฎหมายอยู่ในที่ดินของรัฐ ไม่ว่าจะเป็นกรมอุทยานกรมป่าไม้ที่ราชพัสดุที่ของนสลที่หลวงต่างๆทั้งหมดเนี่ย ข้อมูลโดยกลมๆผมคิดว่าไม่ต่ำกว่าสิบล้านคน คนเหล่านี้จะเจอกับปัญหาในเชิงกระบวนการยุติธรรมตลอดเวลาครับท่านประธานครับ ในเฉพาะกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นกรมอุทยานและกรมป่าไม้ วันนี้คดีที่ยังคาอยู่ไม่ว่าจะเป็นคดีที่เจอผู้กระทำผิดหรือว่าคดีที่ไม่เจอผู้กระทำผิด ที่ชาวบ้านเรียกว่าคดีแห้ง คดีแห้งนี้อย่างนี้ครับท่านประธานครับคนจับก็ไม่รู้ว่า ใครบุกรุก ไอ้คนถูกที่กล่าวหาก็ไม่รู้ว่าจับเมื่อไหร่มีการติดป้ายและก็คาไว้ที่โรงพัก คดีอย่างนี้รวมๆแล้วนะวันนี้ก็คือประมาณไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คดี เพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงเรื่องนี้ผมคิดว่า นอกจากขั้นตอนและกระบวนการยุติธรรมแล้วเนี่ยก็ต้องพูดถึงเรื่องของต้นตอ สาเหตุปัญหาที่จะมาจะนำไปสู่ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในกระบวนการยุติธรรม กรณีอย่างนี้ครับท่านประธานครับผมยกตัวอย่างง่ายๆพรบป่าไม้สองสี่แปดสี่นะครับนิยามความหมายของป่าไม้คือป่าคือที่ดินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ ประกาศเมื่อปีสองพันสองสี่แปดสี่เนี่ยนะครับณวันนั้นนะครับ ผมเข้าใจว่าหลายท่านที่อยู่ในห้องนี้ครับ บ้านก็เป็นป่านะครับวัดก็เป็นป่าโรงเรียนก็เป็นป่าที่สาธารณะทั้งหมดก็เป็นป่าชุมชนบางชุมชนทั้งอำเภอวันนี้สถานะก็ยังเป็นป่า เพราะฉะนั้นกระบวนการยุติธรรมก่อนที่จะนำไปสู่กระบวนการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเหล่านี้ผมคิดว่าต้นตอเหล่านี้มันนำไปสู่ความอยุติธรรม ผมอยากจะเพิ่มเติมในประเด็นเรื่องของ กระบวนการ ก่อนที่จะนำไปสู่ขั้นตอนการตัดสินใจของไม่ว่าจะเป็นสอบสวนอัยการศาลต่างๆเหล่านี้ครับมันมีเนื้อหาที่มันไม่มีความเป็นธรรมที่เกิดขึ้น พี่น้องประชาชนที่อยู่ก่อนกฎหมายประกาศ พี่น้องประชาชนที่ปักหลักปักฐานและใช้ประโยชน์ร่วมกันก่อนที่จะมีคำว่าประเทศไทยด้วยซ้ำไปโดยเฉพาะแปดจังหวัดภาคเหนือนี่นะครับที่เจอปัญหาเรื่องนี้ มีการกำหนดหลักเกณฑ์เช่น สลบไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่สามารถจะทำมาหากินได้แต่ภูมิประเทศของประเทศภาคเหนือทั้งหมดแล้วก็ภาคตะวันตกนะครับลักษณะภูมิประเทศเป็นอย่างนี้หมดเลยครับ ผมยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งครับมีมติครม.สามสิบมิยสี่หนึ่ง ตั้งแต่ปีสี่หนึ่งถึงวันนี้ครับ ยังไม่มีการดำเนินการใดๆแต่ภายใต้มตินี้ก็มีการจับกุมแล้วก็ส่งพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนจำนวนมากเลยนะครับที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องอย่างนี้ และแบบนี้เนี่ย กระบวนการก่อนที่จะมาถึงหน่วยงานต่างๆเหล่านี้จะเป็นไปได้อย่างไรครับ ประเด็นที่สองครับท่านประธานครับเรื่องของสถานะบุคคลและคนที่ไม่มีสัญชาติ วันนี้เรามีพรบว่าด้วยเรื่องของกระบวนการแก้ไขปัญหาเรื่องสัญชาติ วันนี้โดยความรับผิดชอบของกรมการปกครอง แล้วก็หลายๆส่วนผมคิดว่าเรามีขั้นตอนเรามีรูปแบบเรามีวิธีการ เรามีเทคโนโลยีต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของการตรวจสอบเรื่อง ดี เอ็น เอ นะครับอันนี้อยู่ในขั้นตอนข้อกฎหมายวิธีการหมดเลยนะครับ แต่กระบวนการพิสูจน์ กระบวนการตรวจสอบขั้นตอนต่างๆที่มันล่าช้าเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันไม่ได้ก่อเกิดความเป็นธรรมให้กับบุคคล ที่รอการพิสูจน์สัญชาติ ซึ่งกลมๆผมเข้าใจว่าข้อมูลจากกระทรวงมหาดไทยไม่ต่ำกว่า แปดแสน คน ชัดเจนที่สุดครับท่านประธานก็คือกรณีน้องๆเยาวชน นักเรียนนักศึกษานะครับวัน ก็สามารถที่จะเรียนในมหาวิทยาลัยเอกชนได้ นะครับก็สามารถที่จะเรียนได้แต่เรียนแล้วก็คือ ไม่มีวุฒิการศึกษาครับที่จะไปเรียนต่อบางคนเนี่ยมีความสามารถที่จะไปเรียนต่อเรื่องของวิศวะเรื่องหมอนะครับ พอสถานะบุคคลเนี่ยไม่มีความชัดเจนอย่างนี้ครับ เขาสูญเสียโอกาสกระบวนการยุติธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยไม่มีความชัดเจนไม่มีความล่าช้าตั้งแต่ต้น ผมอยากจะเรียนที่ประชุมแห่งนี้ครับว่า จริงๆแล้วเราสามารถที่จะลด เกี่ยวกับคดีเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมก่อนถึงที่จะเข้าสู่ กลไกกระบวนการยุติธรรมนะครับ เราสามารถที่จะลดได้โดยกระบวนการกระจายอำนาจในการตัดสินใจของผู้ที่เกี่ยวข้องในระดับพื้นที่ ประเด็นสุดท้ายครับท่านประธานครับในมาตราห้า ที่มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับหลายกระทรวงนะครับ ผมอยากจะเพิ่มเติมนะครับซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในเรื่องของการ ชี้ขาดว่ามีความผิดชอบยังไง แต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของต้นตอที่นำไปสู่พี่น้องประชาชนต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนั่นก็คือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ควรจะอยู่ในขั้นตอนตัดสินใจว่า พี่น้องประชาชนที่ได้เรียกร้องสิทธิ ยืนยันอยู่ทุกวันนี้นะครับตั้งแต่ สามสิบ สี่สิบ ปีวันนี้ยังพูดเหมือนเดิมว่าข้าพเจ้าอยู่ก่อนกฎหมายประกาศเพราะนั้น หน่วยงานตรงนี้นะครับควรจะอยู่ในขั้นตอนหรือเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการกระบวนการตัดสินใจของกระบวนการยุติธรรมครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับ